Arne Slot ตอบแล้ว Rio Ngumoha มีโอกาสลุยพรีเมียร์ลีกหรือไม่ ภาพ Rio Ngumoha กำลังฝึกซ้อมหรือในเกม PreSeason ArneSlot ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่า Rio Ngumoha ดาวรุ่งวัย 16 ปีอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกในแนวรุกสำหรับฤดูกาลใหม่ หลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอดช่วง PreSeason งามูหะถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดใน PreSeason ของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะผลงานล่าสุดที่ยิงประตูโซโล่ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ชนะ YokohamaFMarinos 3-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งยิ่งตอกย้ำกระแสเรียกร้องให้เขาร่วมทีมชุดใหญ่ในฤดูกาล 2025/66 สล็อตชี้แจงถึงโอกาสของงามูหะ ในการให้สัมภาษณ์กับเจมส์เพียสจาก The Athletic หลังเกมในญี่ปุ่น สล็อตถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่ งามูหะจะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก เราเพิ่งเล่นไปแค่ 2 เกมที่นี่ และยังไม่ได้เจอกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก สล็อตเริ่มต้น แต่ผมเห็นเขาฝึกซ้อม ผมเห็นเขาเล่น และผลกระทบที่เขาสร้างขึ้นในการฝึกซ้อมและการเล่นนั้น มีอนาคตมาก การเล่นในพรีเมียร์ลีกและลงสนามทุก 3 วันพร้อมกับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่แทรกเข้ามา นั่นเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไป โค้ชกล่าว แต่เขาเป็นนักเตะที่แสดงให้เห็นในตอนนี้ว่า หากเขารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไว้ได้ เกมนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน สล็อตย้ำว่าปัจจัยสำคัญคือความสม่ำเสมอ ที่เขาจะต้องแสดงออกมาให้เห็นในทุกๆวัน การจากไปของลุอิส ดิอาซเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งหรือไม่ สล็อตยังกล่าวถึงการจากไปของลุอิส ดิอาซและการที่สโมสรดูเหมือนจะไม่ได้เร่งหาตัวแทนแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งว่า อาจเปิดโอกาสให้กับผู้เล่นรายอื่น I think if someone leave, whether it's Red Trent or Lucho, you are always looking for quality to replace that, but sometimes quality can come from a different position. We have quite a few players who can play in different positions. At the moment we still have CodyGakpo. Rio is showing very good size, and I think Florian Wirtz can also play on the left. There are many enough options for me to choose. สล็อตกล่าว นอกจากนี้งามุมะยังมีสิทธิ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในฐานะผู้เล่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ซึ่งไม่ต้องลงทะเบียนในทีมชุดใหญ่ แต่ในกฎของยูฟ่าเขาจะต้องถูกลงทะเบียนเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ในแชมเปี้ยนส์ลีก เนื่องจากเพิ่งย้ายมาจากเชลซีได้ไม่นานทำให้ยังไม่เข้าเกณฑ์สำหรับการลงทะเบียนในรายชื่อผู้เล่นอายุไม่เกิน 21 ปี ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์และแชร์ กด Thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป